มาในส่วนของเหรียญที่เป็นเหรียญปีศูนย์หกนะครับเป็นเหรียญลูกเสือนะครับเหรียญรุ่นนี้เขาว่ากันว่ามีสองบล็อกนะ เพื่อนๆก็ลองไปสังเกตดูนะใครมีเหรียญเยอะๆก็หยิบมาเทียบดูนะครับเพื่อนๆมาสังเกตดูว่าจะมีนี่คำว่ารัชกาลที่เก้ามันจะมีเลขเก้าหางสั้นกับหางยาวนะเพื่อนๆลองไปสังเกตดูนะครับว่ารุ่นนี้มีไหมนะครับแต่ผมเห็นเหมือนว่ามีนะมีการแยกกันแต่ส่วนตัวผมนั้นไม่ได้แยกเพราะว่าเหรียญก็อยู่ประมาณหลักร้อยต้นๆเท่านั้นเองผมก็เลยไม่ได้สนใจเรื่องบล็อกเรื่องอะไรนะ อ่าแต่สำหรับท่านที่ชอบแบบเก็บให้มันครบทุกแบบนะผมก็แนะนำว่าให้ลองสังเกตดูนะครับยิ่งมีเหรียญเยอะเราจะเห็นความแตกต่างของเหรียญมากขึ้นเราอาจจะเจอบล็อกใหม่พิมพ์ใหม่ๆที่ยังไม่มีใครเคยเจอมาก่อนนะครับเพื่อนๆอ่าเราอาจจะเจอบล็อกใหม่ๆพิมพ์ใหม่ๆนะถ้าเรารู้จักสังเกตนะครับ อ่าใครที่มีเหรียญเยอะๆนี่จะได้เปรียบ เรื่องการแยกบล็อกเรื่องการเจอบล็อกอะไรต่างๆมากมายเพราะเหรียญผลิตเยอะ พอเหรียญผลิตเยอะเนี่ยแบบพิมพ์มันก็จะเพี้ยนไปเรื่อยๆในเวลาที่ปั๊มมันจะมีการขยื่นการบล็อกไม่ ไม่คมชัดบล็อกสึกบล็อกอะไรเงี้ยมันก็จะมีมันจะแยกไปเรื่อยๆ เพราะเหรียญผลิตเยอะแล้วเนื้อปากกาอย่าลืมว่าเป็นโลหะที่ค่อนข้างแข็งแข็งแรงมากนะครับ อ่านะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่เจอเหรียญที่ผิดพลาดมีเยอะนะครับบางเหรียญนี่รอยแตกร้าวมาจากบล็อกเลยนะ อ่าใช่ไหมโลหะมันแข็งเวลามันร้อนๆลงไปกระทบอ่ะอ่า เหรียญตัวเปล่ามันแตกแตกลานออกจากกันอย่างนี้มีนะครับเหรียญรุ่นนี้ผมเจอหลายเหรียญด้วยนะครับ เออนี่เป็นเหรียญรัชกาลที่เก้านะสวยนะแบบพิมพ์นะเดี๋ยวผมส่องดู นะครับพื้นเหรียญนี่ต้องอย่างนี้เลยนะครับเพื่อนๆนี่พื้นเหรียญนะครับความสวยงามของพื้นเหรียญนี่ต้องแบบเรียบตึงอย่างนี้นะ คมๆเรียบตึงมีมิติแบบนี้นะมีเส้นสายฝนบ้างนะเห็นไหม ความ ความที่ว่าแผ่นโลหะมันมันค่อนข้างแข็งเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆตรงนี้ไม่ใช่รอยผ่านใช้นะเพื่อนๆที่มันติดไม่เต็มเนี่ย มันเป็นเหมือนรอยแบบโลหะมัน มันติดในคราบบล็อกแล้วมันปั๊มลงไปมันก็จะกดผิวเหรียญยุบลงไปอย่างนี้ด้วยไม่ใช่เกิดจากการผ่านใช้นะจริงๆมันมาจากเกินเกิดมาตั้งแต่การผลิตแล้วนะ เออนี่เห็นไหม เห็นไหมพื้นเหรียญเขาจะเห็นไหมกระแสเหรียญเห็นไหม นี่ เออมีเส้นปั๊มเส้นกระแทกของเหรียญของของบล็อกนะต้องมีนะ นี่เห็นไหมเพื่อนๆนี่ตรงนี้ก็เหมือนกันนี่รอยยุบลงไปนี่ไม่ใช่รอยผ่านใช้นะเพื่อนๆเห็นไหมมันเป็นรอยแต่เดิมมาเลยมันยุบลงไป นะ อ่ามันยุบลงไปตั้งแต่เดิมนี่สภาพนี่ถือผมถือว่า ยังสวยใช้ได้นะเหรียญนี้ถือว่าสวยแล้วก็เป็นรุ่นที่น่าสะสมอยู่นะครับเพื่อนๆเป็นรุ่นที่น่าสะสมแล้วก็สะสมได้นะ สะสมได้รุ่นนี้แนะนำเลยนะครับปีสองพันห้าร้อยหกหลวงปู่โต๊ะเจ้าคุณนอนะในตามที่เขาลงกันไว้นะว่าท่านเป็นผู้ที่ปลุกเสก ในพิธีเหรียญรุ่นนี้ก่อนที่จะนำมาแจกให้กับ ข้าราชการแล้วก็ประชาชนทั่วไปนะครับที่เข้าร่วมพิธีนะครับผมในงานพระราชทานเห็นไหมที่เขียนไว้อยู่แล้วพระราชทานนะครับ นี่นะครับลูกเสือปีสองพันห้าร้อยหกนะครับผม แบบพิมพ์สวยเลยนะครับน่าสะสมมากๆครับ